ฟาร์มร่างกาย Body Farm คือสถานที่วิจัยที่ใช้ในการศึกษาการย่อยสลายของมนุษย์ และสัตว์อื่น ๆ ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายฟาร์มร่างกายแห่งแรกคือ University of Tennessee Anthropological Research Facility ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเทนเนสซีไปไม่กี่ไมล์ก่อตั้งโดยนักมานุษยวิทยานิติเวชดร.วิลเลียม เอ็ม เบส ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ฟาร์มร่างกายใช้เพื่อศึกษากระบวนการย่อยสลายในสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน เช่น สภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกัน ภูมิประเทศที่แตกต่างกัน และประเภทของเสื้อผ้าหรือการฝังศพที่แตกต่างกัน การวิจัยนี้สามารถช่วยให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำหนดเวลาและสาเหตุการตายในคดีฆาตกรรมตลอดจนระบุตัวผู้ตายจากซากศพ ฟาร์มร่างกายยังใช้ฝึกอบรมนักวิทยาศาสตร์นิติเวชและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอื่นๆ ในการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุการตายนักวิจัยที่ฟาร์มร่างกายยังศึกษาผลกระทบของปัจจัยต่างๆ ต่อการย่อยสลายเช่น กิจกรรมของแมลงอุณหภูมิ และความชื้นข้อมูลนี้สามารถใช้ในการพัฒนาวิธีการใหม่ในการประมาณเวลาการตาย และระบุซากศพมนุษย์ ปัจจุบันมีฟาร์มร่างกาย 7 แห่งในสหรัฐอเมริกาและ 1 แห่งในออสเตรเลียฟาร์มร่างกายมีบทบาทสำคัญในนิติวิทยาศาสตร์ และการบังคับใช้กฎหมาย และช่วยให้ชุมชนของเราปลอดภัยยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นวิธีต่างๆ ที่การวิจัยฟาร์มร่างกายถูกนำมาใช้ เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำหนดเวลาและสาเหตุการตายในคดีฆาตกรรม เพื่อระบุตัวผู้ตายจากซากศพ เพื่อฝึกอบรมนักวิทยาศาสตร์นิติเวชและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอื่นๆ ในการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุการตาย เพื่อศึกษาผลกระทบของปัจจัยต่างๆ ต่อการย่อยสลายเช่น กิจกรรมของแมลงอุณหภูมิและความชื้น เพื่อพัฒนาวิธีการใหม่ในการประมาณเวลาการตาย และระบุซากศพมนุษย์ การวิจัยฟาร์มร่างกายมีความสำคัญต่อการแก้ปัญหาอาชญากรรม และช่วยให้นำความยุติธรรมมาสู่เหยื่อและครอบครัวของพวกเขา ในภาษาไทยฟาร์มร่างกายอาจถูกเรียกว่าสุสานทางนิติเวชศาสตร์ หรือห้องปฏิบัติการซากดึกดำบรรพ์ก็ได้
ฟาร์มร่างกายเป็นสถานที่ที่ใช้ศึกษาการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์ โดยใช้ศพมนุษย์เป็นตัวอย่างในการศึกษาฟาร์มร่างกายจึงมักถูกใช้ โดยนักวิทยาศาสตร์ และนักนิติเวชศาสตร์ที่ต้องการศึกษากระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์อย่างละเอียด ผู้ที่ใช้ฟาร์มร่างกาย ได้แก่ นักวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวชศาสตร์ ใช้ฟาร์มร่างกายเพื่อศึกษากระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาเช่นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการฆาตกรรมการตายปริศนา เป็นต้น นักวิทยาศาสตร์ด้านโบราณคดี ใช้ฟาร์มร่างกายเพื่อศึกษากระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์ในอดีต นักวิทยาศาสตร์ด้านมานุษยวิทยา ใช้ฟาร์มร่างกายเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม นักวิทยาศาสตร์ด้านสัตวิทยา ใช้ฟาร์มร่างกายเพื่อศึกษากระบวนการย่อยสลายของสัตว์ นอกจากนี้ฟาร์มร่างกายยังถูกใช้โดยบุคคลทั่วไปบางกลุ่มเช่น ผู้ที่ต้องการศึกษากระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตายของตนเอง หรือผู้ที่สนใจศึกษากระบวนการธรรมชาติของชีวิตและตาย ในประเทศไทย ฟาร์มร่างกายแห่งแรกคือฟาร์มร่างกาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตฟาร์มแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2564 โดยความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ฟาร์มร่างกายในประเทศไทย มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการศึกษากระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์ในประเทศไทย โดยฟาร์มแห่งนี้จะเก็บรวบรวมศพผู้เสียชีวิตที่สมัครใจบริจาคร่างกายให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศพเหล่านี้จะถูกนำไปศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวชศาสตร์ และด้านอื่น ๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการย่อยสลายของร่างกายมนุษย์